สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พาพี่พน้องมาเที่ยวชมวัดทุ่งสว่างโพธิ์ชัยนะครับพี่น้องวัดบ้านผมนี่แหละวัดบ้านลาดสีแก้วนะพี่น้อง พาหลานมาเล่นน้ำความพี่น้อง <laughs> เอาลูกเอาหลานมา ต่างมาถ่ายคลิปน้ำเนาะพี่น้อง นี่นะครับ พาไปเบิ่งของเก่าพี่น้องเนาะ ผมก็ถ่ายหลายรอบเลย นี่ที่เป็น หม่องเก็บผลิตภัณฑ์นะพี่น้อง สร้าง รอมันก็ซื้อมา มาเที่ยววัดบอกยายหน่อย หม่องนั่งกับเป็นหม่องนั่งพระราชาวันนี้ครับหานั่งอย่างอยู่เลยพี่น้อง เนาะ ที่ตรงนี้จะเป็นที่เก็บผลิตภัณฑ์นะครับเรียกว่าเก็บของเก่าเนาะพี่น้อง หากไม้ นะครับรากไม้มันจะเอามาตัด พี่น้อง <laughs> เบิ่งนะครับ เป็นที่นั่งอย่างดีอย่างสวยงามเลยนะพี่น้อง นี่ครับ ของเก่านะครับ สมัยก่อนนะครับเนาะบ่ว่าสมัยก่อนแล้วแต่ผมยัง เป็นหนุ่มอยู่นะครับใส่ เกียนเล่มนี้นะครับเนาะเวลามีคน ตายคนอย่างนะครับใส่เกียนนี่ลากไปนะครับบ่มีรถนะครับสมัยนั้นเนาะ พูดถึงนี่ นับไปนี่49 ปีนะครับเนาะ49 ปีนะครับเนาะ50 ปีเนี่ยประมาณนี้นะครับเนาะ เกียนเล่มนี้นะครับ <laughs> ลากศพนะครับไปป่านะครับ คือเพิ่นซุมื้อนี้เพิ่นก็เอามาอนุรักษ์ไว้นะครับเป็นของ บ้านหมู่ห้าของเฮานะ บ้านเราสีแก้วหมู่ห้านะ มีกระตากระบุงกระบอกกระสวยนะครับพี่น้องมีเบิดนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นไม้กำพันนะครับ เอิ้นไม้กำพันนะ ไม้ตำหูกเป็นนั่นแหละเนาะ ผมก็จื่อได้แต่ว่าไม้กำพัน อันนี้จะเป็นไถเหล็กนะพี่น้อง แต่ก่อนจะเป็นไถไม้ ต่อมาทันสมัยขึ้นมาจักหน่อยก็เป็นไถเหล็กนะครับเนาะ นี่นะครับ จะมีใบมีดนะครับ ใบสบหมูนะครับ ละเอียด แล้วก็มีพะเนียงนะครับ ต่อกันนี่ปรับเอาอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ให้มันโลมบ่โลมนะครับ ก่อนสิไถนะ ใส่ควายลากนะครับ ใส่ควายลาก นี่นะครับ <laughs> พาพี่พาน้องชมของเก่านะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหลังนะ คลิปมันสิยาวโพดนะพี่น้อง สำหรับ EP นี้ส่ำนี้นะครับ